สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำใส่หมู ผัดแบบบ้านๆ เนาะ ใส่หมูเจ้าวันนี้เจ้า ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเจ้า น้ำมันฮ้อนเกินก็บ่ดี กำเดียวเอาอันผักเข้าใส่ กระเทียมเข้าใส่ มันกระเด็นเนาะ กระเด็นติดฝาเจ้า <laughs> น้ำตันหยังก็ออกก็ละเอียด น้ำมันหันวะ คนแฮงก็บ่ได้นะเจ้า ทำกับข้าวในเนี่ย คนแฮงน้อย น้ำมันมันก็จะกระเซาะออกเนาะ วันนี้ผัดใส่หมู ใจ๊เนื้อหมูประมาณ 2 ขีดเนาะ แต่ป้าดาวหั่นแบบอ่อนๆ หน่อยกะ ก็ดูเหมือนเยอะนั่นนะ ก๋านปรุงรสสูตรใผสูตรมันเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยเจ้า อร่อยเจ้า ผัดกะหล่ำเนาะ จะผัดแบบไหนก็อร่อยทั้งนั้นเจ้า ใครทำก็อร่อยค่ะ ป้าดาวทำคลิปคนเดียวนะเจ้า คนบ้านใหม่บ้านเก่าเนาะ เวลามาชมคลิปเนาะ จะมาปุ๊บจะหื้อป้าดาวรีบไปหา เป๋นไปบ่ได้เนาะ คนบ้านใหม่ฮู้เอาเนาะเจ้า แต่ก็จะไปหาทุกคนเนาะ อย่างป้าดาวไปหาเปิ้นก่อน เปิ้นก็มาหาป้าดาวอีกอะ อันนั้นก็แล้วไป เออ ยังใส่หมดจะเจ้า ใส่หื้อหมดเลย เพราะว่ากะหล่ำนี่ มันได้ซอยเรียบร้อยละอีนี่ เอาทิ้งไว้ เอาละไว้ กำเดียวเฮาก็ต้องเอาทิ้ง เอาซีอิ๊วขาวซอสหอยใส่เจ้า อันนี้มันเป๋นซอสหอยของญี่ปุ่นเนาะ ของเกาหลีก่ะ นี่ แบบนี้อร่อย บ่เค็ม บ่เค็ม บ่หวาน ขอเหยาะน้ำเจ้า บ่เหยาะน้ำบ่ได้นะ ผัดกะหล่ำเนาะ ผัดกะหล่ำสูตรนี้ต้องใส่น้ำเจ้า ใส่น้ำเพียงหลอกแหล่งเนาะ เวลาเอาราดข้าวสวย เปิ้นตึงใส่แล้วเจ้า ผัดผักอะ แล้วผักนี่มันก็จะบ่เหลือง ลองไปนั่งกิ๋นร้านข้าวต้มโต้รุ่งแล้วเจ้า เปิ้นตึงใส่แล้ว ผัดผักทุกอย่าง เปิ้นจะเอาน้ำสต๊อกใส่ตังนั้นเจ้า ในเมื่อถ้าเฮามีน้ำสต๊อก น้ำต้ม เฮาก็เอาน้ำเนี่ย น้ำธรรมดาเนี่ยใส่เข้าไป กิ๋นกับข้าวต้มก็อร่อย กิ๋นกับอันข้าวสวยก็อร่อยเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ แล้วแต่ อร่อยทั้งนั้น อร่อยทั้งนั้นเจ้า ชิมดูได้เจ้า ถ้ามันจืดกำเดียวเฮาก็อันเอาเครื่องปรุงเข้าใส่อีก พอแล้วเจ้า กะหล่ำจำคอม ป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเนาะ เดี๋ยวป้าป้าเปิ้นจะเอาอัน พวกซีอิ๊วน้ำป๋าใส่แหมกำนึ่ง เวลาเปิ้นกิ๋นนะ ต๋อนทำนี่จะใส่บ่เค็ม เพราะว่าป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเนาะ คนตี้กิ๋นเค็มเติมทีหลังเจ้า บ้านนี่นะ เวลาป้าดาวทำกับข้าว ป้าดาวจะบ่ใส่เค็มเนาะ ผงชูรสเจ้า แล้วแต่ชอบเนาะ พริกไทยป่นเจ้า สูตรนี่อร่อยนะเจ้า ลองทำดูเนาะ โอ้ เจ้าเหียกู้กำก็บ่ไหวอะเนาะ <laughs> อู้ธรรมดาเจ้า ง่ายตวยเนาะ อู้แบบเป๋นกั๋นเอง แบบง่ายๆ ทำกั๋นดูนะเจ้า อี้นะ สุกแล้วเจ้า อี้นะ โอ้ย เสร็จเรียบร้อย ทำกั๋นดูเนาะ อร่อยเจ้า เรื่องก๋านใส่น้ำนี่ก็แล้วแต่ชอบใผชอบมัน แต่ป้าดาวก็เอาใส่ข้าวสวยกิ๋นเนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมู ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ